สวัสดีค่ะ แอลเอง แอลและทีมงานยิงตามน้ำมีโอกาสได้ไปดูบอลนอกสถานที่ที่ร้านชาบูจอย ซอยวัชรพลค่ะ แอลก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศภายในร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเป็นทางเข้าร้านเลยนะคะ บรรยากาศอบอุ่นน่ารักนะคะ นี่นะนี่นะอ่ะทางด้านขวาค่ะจะเป็นทางด้านของที่จอดรถ สามารถจอดเข้าไปได้ถึงด้านในเลยนะคะ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลย น่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่น แต่ต้องบอกก่อนว่าวันนั้นอ่ะแอลไปถึงช้า ก็เลยทำให้เราอ่ะเก็บภาพบรรยากาศได้แบบน้อยมาก เพราะแอลต้องรีบ รีบถ่าย แล้วก็รีบไปดูบอล ก็เลยเก็บมาได้แค่นี้ ก็เอามาฝากเพื่อนๆคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศแบบคร่าวๆโดยรวม แต่พอเราเข้ามาถึงหน้าร้านปุ๊บเนี่ย อ่ะ เราจะมาเจอกับโซนนี้ก่อนเลย เป็นโซนเครื่องดื่ม มีทั้ง เบียร์ ค็อกเทล มีหลายอย่างมากๆเลย ถัดมาเนี่ยก็จะเจอกับโซนที่เป็นของขนมหวาน น้ำแข็งใส ขนมปัง เขามีของหวานเยอะนะ ทุกคน เนี่ย มีให้เลือกหลายอย่างเลย แล้วก็เนี่ยเป็นโซนขนมปังปิ้ง เครื่องดื่ม นี่นะ เป็นแบบ refill เนาะ อ่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซนของทานเล่น เฟรนช์ฟราย แล้วก็จะเป็น นี่นะ ทางนี้ก็จะเป็นแบบ มียำ มีสลัด นี่นี่นี่อ่ะ แล้วก็มีขนมจีนให้ด้วย แอลก็เลยไปเปิดหม้อดู อ๋อ เป็นขนมจีนน้ำยา หอมเลย ไม่พอ พวกอาหารทะเลเขาอะค่ะ ก็เป็นกุ้งแบบเนี่ย กุ้งที่อยู่ในตู้แบบสดๆเลยนะ โซนนี้จะเป็นโซนด้านในที่เป็นของสด ของทะเลสดๆแบบนี้ ก็คือสามารถเลือกแล้วก็สามารถเอาไปปิ้งย่างเองได้เลย ปูอ่ะมันยังมีความแบบสดๆอยู่เลยนะทุกคน มีหอย มีหอยหวาน มีเนี่ยปลาหมึก มีหลายอย่างมากๆจริงๆ แอลอ่ะคือแอลรีบถ่ายจริงๆทุกคนต้องขออภัยจริงๆวันนั้น ดูของสดถ่ายโดยรวมให้นะ ยาวมาก ดูดิ แล้วบางทีอะค่ะ มันมีเพื่อนๆที่เขาตักของอยู่ด้วย แอลก็เลยเออเกรงใจก็เลยแบบ อาจจะไม่ได้เจาะลึกทุกอันเนาะ ก็ได้ถ่ายได้คร่าวๆมาให้ดูนี่นะ ลองดูเมนูอาหารก่อน เยอะมาก ปลาหมึกกรอบ หอย ปลาดอลลี่ ดูดิ ท้องปลาแซลมอน เล็บมือนาง ของสดทั้งนั้นเลยจริงๆ ทุกๆคนเนี่ย ทีมงานยิงตามน้ำและแอลเนี่ย คือทุกคนลองชิม ทุกคนไม่ใช่ลองชิม ทุกคนก็คือได้กินกันหมดแล้วแหละ วันนั้นก็คือกินกันตลอดระยะเวลาที่ดูบอล สามชั่วโมงเลย อร่อยมาก สดมาก นี่นะ ของก็คือเยอะมากจริงๆ อันนี้เป็นโซนของสดใช่ไหมดูดิ ยาวแบบ เพียบเลย ไม่พอ ผัก ผักก็มีให้เลือกเยอะเลยเพื่อนๆดูดิ นี่นะ ผักสดๆหลายๆอย่างเลย มีผักหลายชนิดมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ โซนของน้ำจิ้ม คือปกติเราไปกินร้านเอ่อชาบูหมูกระทะแบบบางทีเราจะเจอน้ำจิ้มอะแค่ไม่กี่อย่าง แต่ของที่นี่คือน้ำจิ้มเยอะมาก อย่างเช่นน้ำจิ้มโคราช ซึ่งแอลก็ไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะ นี่นะ อันนี้คือแนะนำเลยนะ ลองไปทานดู มีน้ำจิ้มเยอะจริงๆ ดูดิ ซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้ แล้วรสชาติก็คืออร่อยมากทุกคน นี่ เห็นไหม ดู ภาชนะที่ตักอะไรเงี้ย คือเขาทำแบบดีอะ ทำน่ารักหมดเลย เนี่ย น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มปิ้งย่าง มีแบบเผ็ดน้อย เผ็ดมาก อะไรอย่างนี้ด้วยนะ เออ แล้วก็มีพริกกระเทียมให้เราเติมได้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบทานเผ็ดนะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นโซนแบบ ของ โซนของสดทั้งหมดเลย เนี่ย คือรับประกันความอร่อย ความสด ลองไปทานกันได้ ชาบูจอยค่ะ